มาฮะมาเข้าครัวนะครับบอกเลยว่าเมนูนี้พิเศษมากๆครับผมเมนูนี้ครับมีชื่อว่าเมนูอะไรครับผม
เมนูเมี่ยงปลาทอดค่ะ
เมี่ยงปลาทอดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
ค่ะมีปลานะคะปลาก็เป็นปลานิลนะคะน้องเขตค่ะแล้วมีแป้งข้าวโพดค่ะแล้ว
ครับผม แป้งข้าวโพดฮะ
มีเกลือมีพริกไทยป่น
เกลือครับพริกไทย อันในส่วนทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ไปทอดนั่นเอง
ค่ะใช่ค่ะ นี่ค่ะน้องเขตขาที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นนะคะ
ครับผมเพราะว่าใน1ขวดนะฮะสามารถทำทั้งผัดและทอดในขวดเดียวกันได้เลยครับ
ที่สำคัญน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นเป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายและน้ำมันตราองุ่นยังมีน้ำมันทางเลือกอีกหลายชนิดนะคะน้องเขตคะทั้งน้ำมันทานตะวันน้ำมันข้าวโพดน้ำมันคาโนล่าและน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นเรียกว่าเป็นแบรนด์ของน้ำมันคุณภาพครองใจคนไทยมาอย่างยาวนานนะคะน้องเขตคะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำอาหารกันเลยดีกว่าครับมาเลยครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ระหว่างที่เรารอน้ำมันเดือดนะฮะเราก็มาทำส่วนของปลากันดีกว่า
อันดับแรกเราก็ผสมเลยนะคะใส่แป้งข้าวโพดก่อนนะคะพอประมาณเกลือ
ผสมได้เลยฮะ ครับ เกลือ พริกไทยป่นนะฮะ
พริกไทยป่นค่ะ
ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้เลยฮะเดี๋ยวเราเอาไปลงกระทะเลยครับไป ระหว่างที่เรารอทอดปลาอยู่นะครับเรามาทำในส่วนของน้ำเมี่ยงกันบ้างมีส่วนผสมอะไรบ้างครับผม
น้ำมะขามเปียกนะคะ
ครับ
กะปิค่ะ
กะปิครับ
น้ำตาลปี๊บค่ะ
ครับ
หอมเจียวค่ะ
หอมเจียวครับผม
ค่ะอันดับแรกเราก็เอาน้ำมะขามเปียกลงก่อนนะคะ
เอาน้ำมะขามเปียกลงไปก่อนนะครับ และตามด้วย
ตามด้วยกะปิค่ะ
กะปินะครับ
น้ำตาลปี๊บนะคะให้มีรสชาติ
น้ำตาลปี๊บนะครับ
โรย
หอมเจียวนะฮะอ๋อตอนนี้น้ำเมี่ยงน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ค่ะ
ปลาน่าจะได้แล้วนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหสีสันน่ารับประทานมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ